สวัสดีครับ สอนเชื่อมโยงช่อง YouTube เชื่อมกับ Google AdWords เพื่อการแสดงผลข้อมูลยอดวิวยอดต่างๆ ถ้าคุณไม่เชื่อมจะไม่โชว์นะครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง Subscribe ปุ่มสีแดงกดให้ผมนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ไม่ว่าคุณจะทำโฆษณาแบบด่วน คือเข้ามาที่ YouTube Studio ในคลังเนื้อหาเลือกคลิปที่ต้องการโปรโมท คลิก สาม จุดขวามือ คลิกคำว่าโปรโมทครับ นั่นก็หมายถึงการใช้งาน Google AdWords คุณอาจจะไม่สามารถเข้ามาที่หน้าภาพรวมเช่นเดียวกับผม เพราะว่าบางคนยังไม่สมัครบัญชี AdWords การใช้งานครั้งแรกคุณต้องสร้างแคมเปญยังไม่คล่องไม่เป็นไรนะครับ สร้างเข้ามาแบบลวกๆก่อน หน้าตาแบบนี้คือโหมดขั้นสูงนะครับ คุณอาจจะเข้าสู่โหมดธรรมดา โหมดมือใหม่นะครับ ก็สร้างสร้างแคมเปญเพื่อที่จะเปิดใช้งาน Google AdWords ถ้าคุณไม่มีแคมเปญใดๆ จะไม่สามารถเข้าใช้งานหน้าหน้าภาพรวมได้นะครับ คุณจะไม่สามารถเชื่อมโยงกับ YouTube ได้นะครับ ต้องสร้างขึ้นมาสักหนึ่งแคมเปญ แคมเปญในลักษณะทางลัดเข้ามาที่สตูดิโอของ YouTube แบบนี้นะครับ ที่คลังเนื้อหาจากนั้นก็คลิกโปรโมทสามจุดขวามือแบบนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างแคมเปญใน Google AdWords เช่นเดียวกันครับ เมื่อมีหนึ่งแคมเปญครับเข้าสู่หน้าภาพรวมคุณผู้ชมด้านบนแถบคำว่าเครื่องมือและการตั้งค่าครับ คลิกตั้งค่านะครับ บริเวณนี้ บัญชีที่ลิงก์ตอนแรกคุณผู้ชมอาจจะว่างไม่มีการลิงก์สักบัญชีนะครับ เลื่อนลงไปครับ บัญชีบริเวณนี้ครับ YouTube คุณคลิกรายละเอียดนะครับ จากนั้นคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ คือตอนนี้ผมเชื่อมโยงกับบัญชีของผมเรียบร้อย เพราะว่า Google AdWords จะสามารถดูดูยอดวิว Remarketing และการมีส่วนร่วมจะสามารถเช็คข้อมูลใน YouTube Channel ของเราได้ แต่ถ้าไม่ลิงก์จะไม่สามารถดูได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในแพลตฟอร์มของ Google เพราะ YouTube และเครือข่ายต่างๆ อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันของ Google นะครับ แต่เขาก็ให้สิทธิ์เราในการอนุญาตว่าจะให้ Google Ads สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ถ้าคุณอนุญาตปุ๊บ โดยโดยการกดเครื่องหมายบวกแล้วเอาชัวร์ๆคือคัดลอกลิงก์ช่องนำมาวางตรงนี้ เมื่อเจอแล้วก็คลิก แล้วกดยืนยันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการเชื่อมโยงกับช่อง YouTube เสร็จสิ้นครับ จากนั้นคุณก็สามารถสร้างโฆษณาบน Google AdWords ได้อย่างความคล่องตัวสูงนะครับ มีการโชว์ข้อมูล Analytics ต่างๆนะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ